มีแต่คนบอกว่าฮาร์เปอร์กับพี่เบลหน้าเหมือนป๊าป๊ามาก งั้นวันนี้แม่จะมาเล่าเรื่องป๊าป๊าให้ฟังหลายๆคนสงสัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะไม่ค่อยเห็นป๊าป๊าออกกล้องเลย ป๊าป๊าเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปค่ะ แล้วป๊าป๊าก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยจริงๆแล้วป๊าป๊าทำงานอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียไม่มีเวลากลับที่แน่นอนค่ะ
จริง ค่ะ
บางครั้ง สามถึงสี่ เดือนก็จะกลับมาครั้งหนึ่ง ป๊าป๊าเป็นวิศวกรอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียหลายคนสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมแม่กับน้องๆถึงไม่ตามป๊าป๊าไปอยู่ที่ออสเตรเลีย
หลายๆ
เพราะว่างานที่ป๊าป๊าทำต้องเดินทางบ่อยมากแม่พาเด็กๆย้ายไปอยู่นู่น
ถ้า
แม่จะต้องเลี้ยงเจ้าสองแสบนี้เองคนเดียว แค่คิดก็ปวดหัวแล้วค่ะ แต่ถ้าอยู่ที่เมืองไทยก็ยังมีคุณยายของน้องๆช่วยเลี้ยง แล้วตัวแม่กับป๊าป๊าเองก็อยากอยู่เมืองไทยมากกว่า ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างมาเราก็ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียกันสักทีค่ะอ๋อจริงๆน้องๆทั้งสองคนเนี่ยชาติออสเตรเลียด้วยนะคะ
ไปมา มีสัญ
เพราะว่าได้ตามป๊าป๊าค่ะ ลืมบอกไปป๊าป๊าชื่อป๊าป๊าแมนค่ะป๊าป๊าแมนย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียตั้งแต่เด็กค่ะ ก็เลยได้สัญชาติตามคุณย่าของน้องๆค่ะ ซึ่งตอนนี้คุณย่าก็อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย รอบนี้ป๊าป๊างานเยอะมาก ได้กลับมาเมืองไทยแค่สองอาทิตย์เลยพาเจ้าสองแสบมาดูปลาที่พารากอน
ค่ะ
ที่นี่พี่เบลเคยมาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่เป็นครั้งแรกของเจ้าเปอร์เลย พอป๊าป๊ากลับมาบ้านฮาร์เปอร์ไม่สนใจหม่ามี้เลยนะคะ ติดป๊าป๊ามาก อ้อนให้ป๊าป๊าอุ้มทั้งวันแม่แอบหมั่นไส้เลยค่ะสำหรับแม่แล้วป๊าป๊าเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ
จน
จะนึกถึงครอบครัวก่อนเสมอ นานๆทีถึงจะซื้ออะไรให้ตัวเองบ้าง จริงๆบ้านเราก็อยู่กันแบบนี้จนชินแล้วค่ะ เมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีฮาร์เปอร์กับพี่เบลป๊าทำงานอีกบริษัทหนึ่งทำหนึ่งเดือนหยุดพักหนึ่งเดือนพอมาตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนประมาณ
ค่ะ แบบ แต่
สามสี่ เดือนถึงกลับมาครั้งหนึ่งค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนที่ป๊าป๊าว่างป๊าป๊าก็จะกลับมาหาเด็กๆ
ค่ะ แต่ว่า
แม่กับเด็กๆก็ชินแล้วนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าก็จะโทรหาแทบทุกวันถ้าป๊าป๊าว่างกลับมาแต่ละครั้งป๊าป๊าก็จะกินอาหารไทยเยอะมากสังเกตได้จากหุ่นป๊าป๊านะคะ
ค่ะ สัง
แอบเมาให้ฟังป๊าป๊าพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วก็อ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ด้วยแม่เองก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษค่ะ
ตัวแม่
ปกติก็เลยคุยกันเป็นภาษาไทย แรกๆก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่อยู่ไปอยู่มาตอนนี้ก็ชินแล้วอะค่ะ
สมัย
การตอนคบกันแรกๆทะเลาะกันบ่อยเพราะว่าคุยกันไม่เข้าใจนี่แหละค่ะป๊าป๊าก็พูดภาษาไทยไม่เก่ง ส่วนแม่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งจนตอนนี้ป๊าป๊าพูดไทยเก่งขึ้นเยอะ
จน
แต่แม่ก็ยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวต้องให้พี่เบลช่วยสอนแล้วค่ะ ถ้ามีคนถามพี่เบลว่าแม่กับป๊าป๊าใครดุกว่ากัน พี่เบลก็จะตอบว่าป๊าป๊าแน่นอนค่ะ ป๊าป๊าเวลาใจดีก็ใจดีมาก แต่เวลาดุก็ดุมากเลยนะคะค่อนข้างจะเป็นคนมีระเบียบวินัยมากค่ะ
ค่อน
ซึ่งตรงข้ามกับแม่เลยแม่น้ำนี่เป็นสายชิลมาก
แม่ค่ะ
ตอนที่แม่รู้ว่าท้องเนี่ย แม่หาหนังสือมาอ่านเยอะมากเลยนะคะ อ่านหนังสือของคุณหมอ ฟังคลิปของคุณหมอต่างๆ แล้วก็เข้าไปในเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก
กลุ่ม
แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วแม่คิดว่าสิ่งที่แม่อ่านมา แม่แทบไม่ได้เอามาใช้เลยค่ะ แม่คิดว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะคะแม่ก็รู้สึกว่าการที่เราฟังเยอะเกินไปทำให้เราเครียดและกดดันตัวเองสุดท้ายแล้วผลมันก็จะไปตกอยู่ที่ลูกค่ะ
แล้วแม่ มัน สุด
เพราะถ้าเราเครียดเราไม่ happy ลูกเราก็จะไม่ happy แน่นอนคือถ้ามีคนมาถามแม่น้ำว่าเลี้ยงลูกแบบไหนแม่น้ำก็คงจะบอกว่าเลี้ยงแบบไม่มีแบบแผนอะไรหรอกแค่ให้เขาเป็นเด็กที่มีความสุข
ค่ะ แม่น้ำ ค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองได้ แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วค่ะ เรื่องวิชาการให้เป็นหน้าที่ป๊า